นะคะว่าจะเป็น กระเป๋ายาหรือว่าน้ำดื่ม ลองเลือกกระเป๋ายาแล้วกัน โอ้ ใช้ได้นะคะ แล้วก็น่าจะซ่อมเนาะ เป็นสว่านกับค้อนนะคะ เราลองเลือกสว่านดู ได้ไหมโอ้พัง <laughs> พังนะคะ เอาใหม่ เอาใหม่ ยังไม่รู้เพราะว่ายังไม่เคยเล่นนะคะ ก็ยังงงๆอยู่นะ ไม่รู้ว่า ธรรมเนียมฝรั่งนี่เขาต้องเลือกอะไร อันนี้เลือกกระเป๋ายา ต่อไปนะคะ เราจะเลือกค้อน เอาค้อนมาทำอะไรคะ อ๋อ ค้อนทุบกำแพงแล้วซ่อมได้เฉย <laughs> ที่เอาสว่านนี่ไม่ได้ ไม้ร่วงกับหมวกบินนะคะ เอาอะไรดี เอาหมวกบินอะ <laughs> บินไปแล้วร่วงเฉยอันนี้เริ่มเหมือนเดิมแล้ว อันนี้ได้แล้วอะ ดูซิเดี๋ยวจะไปทางไหนได้อีกนะคะ ค้อนอะ ค้อนบ้าอะไรทุบไม่ให้รูน้ำไหลหยุดน้ำไหล เอาไม้มา อ๋อ ซ่อมไม้ทำคาน ทำบันได ปีนขึ้นไปเองงี้ โอ้โห นึกว่าแบบจะให้บินขึ้นไปได้นะคะ จบแล้วกับ minigame นะคะ